สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้รับมอบหมายให้มาขนทรายเอาไปถมหลุมนะคะ ถมหลุมล้อรถนะคะ ทุกคนเพื่อให้ทำงานสะดวกเนาะ คันนี้คันใหญ่ค่ะทุกคนไปหนัก ไปเต็มกว่านี้ไม่ไหวหนักมาก ไปค่ะ ไปสวนกันไปหาหลุมที่ว่านะคะ มันเป็นหลุมที่ว่าเมื่อก่อนเราเอาหินนะคะ หินคลุก เอาหินคลุกมาลงที่สวนแล้วทีนี้ตอนนั้นมันเป็นช่วงหน้าฝน แล้วล้อรถเขาค่ะบรรทุกมาเยอะมากกว่าหินของเราคือมีหลายออเดอร์มานะคะทำให้หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อที่สวนนะคะ นี่เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นร่องรถแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องเอาทรายเนี่ยมาถมร่องรถร่องล้อเขานะคะ เนี่ย เพราะว่ามันตัดหญ้าลำบากทำให้การตัดหญ้าที่บ้านของเรานะคะลำบาก เพราะว่ามันติดกับ มันเป็น curve มันเนาะเป็น wave เนาะเป็น wave เนาะเวลาตัดหญ้าแล้วจะติดตกร่องหลุมนะคะ เขาก็เลยให้เรามารับผิดชอบโดยการเอาทรายเข้ามาถมหลุมของตัวเอง ก็ได้งานสร้างงานสร้างรายอาชีพให้เราอีกหนึ่งนะคะทุกคน ดีอยู่นะคะทุกคนที่วันนี้อากาศไม่ได้ร้อนมาก ยังพอทำต่อได้ยาวๆค่ะ ถึงแม้ว่าทรายจะหนักหน่อยนะคะ แต่ก็ยังดีอยู่ เราก็เททรายกลบหลุมนะคะ ทุกคนกลบเป็นเส้นทางยาวๆต่อไปเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวบ้านยาวไปจนถึงสุดทางที่เราวางหินนะคะ แบบนี้เลย วันนี้ฝนตกเฉอะแฉะด้วยนะคะ ก็เวลาเราเททรายลงไปเขาดูดซึมลงไปลงข้างล่างเลยค่ะทุกคน น้ำเต็มไปหมดเฉอะแฉะก็ต้องกลบหลุม ไม่ให้น้ำขึ้นมานะคะ เดินเหยียบเหยียบย่ำย่ำไปไม่ให้แบบว่า ให้เขาเรียบเสมอกันดีค่ะทุกคน ใช้พลั่วนะคะ ครูดให้มันเป็นเส้นตรงๆเนาะแบบนี้แหละ หยอดเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ เพราะว่าด้านล่างเปียกน้ำ มีน้ำแฉะด้วย กลัวใช้ของเขาหมดเหมือนกันค่ะ นี่ก็เกือบครึ่งกองแล้ว ซื้อทรายมาประมาณ1คิวนะคะ หนทางนี่อีกยาวไกลนะคะทุกคน นี่ <laughs> ยาวตั้งแต่หน้าบ้านมาจนสุด จะถึงเล้าไก่ เพราะว่าเอา อิฐหินมาเทตรงนี้นะคะ นี่ ก็ยาวมาเลย จริงๆวันนี้ก็ว่าจะไปหวดป่านะคะ ถางป่าให้เหลืออีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว ก็เลยต้องเลือกเอาระหว่าง เททรายแล้วก็ถางป่าจะเอาอันไหนก่อนดี ก็เลยเลือกที่จะเททรายก่อนนะคะ เผื่อเวลาน้อยจะเททรายไม่เสร็จนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าอะไรจะใช้ ระยะเวลาสั้นกว่ากันเนาะ แต่ว่าเททรายให้เขาก่อนก็จะดีค่ะ เพราะว่าเขาจะตัดหญ้านะคะ ที่ต้องเดินเข้าเดินออก เพราะว่าอะไร เราเคยเอารถเข็นทรายนะคะ เข็นเข้ามาในสนามแล้วปรากฏว่าเป็นร่องเหมือนกันค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วอีกหนึ่งทาง อีกหนึ่งเส้น เส้นนี้เสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกเส้นหนึ่ง ที่ ยาวเหมือนกัน และแล้วผู้ช่วยก็เข้ามาหาเราแล้วหนึ่งนะคะ เจ้าสาวนั่นเอง นี่ ก็มาดูสงสัยว่าเราทำอะไรอยู่นะ เราขูดอะไร <laughs> กระโดดกระโจนเข้าเราหนึ่งทีนะคะทุกคน เท้าก็เปื้อนพื้นก็เปื้อน เปื้อนหมดเลยค่ะทุกคน เขาก็คงสงสัยของเขาแหละ พี่สาวถมอะไรนะ วิ่งตามมาดู แล้วก็ตามดมนะคะทุกคน ดมตรงที่เราถม <laughs> ว่ามีอะไร ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ดมกลิ่นก็ไม่มี ถมอะไร <laughs> เดินเอาเท้าเหยียบ ก็เหยียบดูนะคะว่า มีอะไรอยู่ข้างใต้หรือเปล่า ก็ไม่มี แล้วเขาก็เดินแตะแตะแตะเหยียบไปดูนั้นนะคะ เราก็เดินกบนะคะ โอ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ <laughs> ลูกหมาตัวนี้ชื่อซาวนะคะ ทุกคนเราเลี้ยงเขาไว้ เพราะเขามี 20 นิ้ว เราก็ว่าเขาอาจจะพิเศษกับตัวอื่นนะ นิสัยเขาก็แปลกจริงด้วยค่ะ ทุกคนจะแปลกๆ จะคิดนั่นคิดนี่ของเขาจะแตกต่างจากตัวอื่นเราสังเกตนะคะ ที่ให้ชื่อซาวเพราะว่ามี 20 นิ้วที่แปลว่าซาวนี่แหละค่ะ ในภาษาอีสานเนาะ ซาวแปลว่า 20 เชื่อว่าเลี้ยงแล้วอาจจะค้ำคูณดี หรือว่าอะไรก็ได้ <laughs> ที่ในทางที่ดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลี้ยง แต่มันก็ตลกนะคะ ใน ที่เลี้ยงเข้ามาแต่ละวัน เป็นแปลกๆ <laughs> มีคนในบ้านอยู่ที่ไหนเขาก็จะเฝ้าอยู่ตรงนั้นจนกว่าเขาจะเดินไปของเขาเอง หรือว่าเราเสร็จภารกิจแล้วเขาถึงจะเดินไปนะคะ อันนี้ก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจนั้นเสียงน้องไก่นะคะ ทุกคนน้องไก่ในเล้านะคะ ร้องค่ะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้เล้าไก่เข้ามาทุกทีแล้ว เสียงก็เลยชัดขึ้นนะคะ เช่นเคยค่ะ เจ้าสาววิ่งตามไปดูเราที่ข้างนอกตรงนู้นนะคะ ตรงที่ขุดทรายเนาะ ไปยืนดูด้วย ดูว่าขุดอะไรอีก <laughs> เป็นหมาที่ขี้สงสัยมากๆ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ตลอดเส้นสองแนวแล้ว โอ้ยเหนื่อยเกือบ10คันรถได้นะคะ ที่ทำเนาะ ปวดหลังไปหมดแล้วเด้อ พอก่อนค่ะวันนี้ก็เลยไม่มีแรงที่จะไป หวดหญ้าถางหญ้าต่อนะคะ ตอนนี้ก็4:30แล้วค่ะ 4 โมงเย็นเนาะ โอเค เสร็จภารกิจเรียบร้อยค่ะ